ลูน่าสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อผุดเต็มใบหน้า เธอฝันร้ายอีกแล้ว ในฝันมีแต่หมอกควันคละคลุ้ง ในบรรยากาศขมุกขมัว เธอได้ยินแต่เสียงเดิน มันใกล้เข้ามาทุกที และเธอก็สะดุ้งตื่นในจังหวะนี้ทุกครั้งไป วันนี้ก็เหมือนเช่นทุกวัน เธอตื่นสาย
เพราะไอ้ฝันบ้าๆนั่น
ทำให้เธอนอนไม่ค่อยจะหลับ พักหลังเกิดขึ้นบ่อยและถี่ขึ้น เธอรีบลุกขึ้นไปแต่งตัว รู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อมือ เธอหยุดมองที่ข้อมือซ้าย ใช้นิ้วลูบเบาๆ มันร้อนวูบขึ้นมาแวบหนึ่ง ราวกับพลังบางอย่างกำลังกัดกร่อนอยู่ภายใน อะไรกันนี่ คงไม่ใช่มะเร็งผิวหนังหรอกนะ เธอพึมพำขำๆ แล้วรีบดึงแขนเสื้อปิดลง เตรียมตัวไปทำงาน ลูน่าก้าวขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตายละ ฉันจะต้องโดนตาหัวหน้านั่นบ่นอีกแล้วแน่ๆ เขาเคยขู่ฉันไว้ด้วยว่าถ้าสายอีกครั้งจะไล่ออก ขอให้ไปทันทีเถอะ
เมื่อเธอก้าวเข้าไปในร้านก็เป็นจริงดั่งว่า
นี่เธออาหารเช้าน่ะ เขาต้องกินกันตอนเช้านะ และเราเป็นพนักงานก็ต้องมาก่อนลูกค้า นี่อะไรสายไปตั้งห้านาที คราวที่แล้วฉันบอกเธอว่าไง เธอคิดว่าฉันจะขู่เธอเหรอ
เอาน่าเห็นใจเธอหน่อย อพาร์ตเมนต์อยู่ตั้งไกล และไหนจะไปเรียนอีก ใจเย็นๆนะ
เสียงชายหนุ่มพยายามพูดเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศ
ที่ฉันรับเธอเข้าทำงานมันก็เป็นเพราะแกนะ ทีโอ นี่สายครบสามครั้งแล้ว เดี๋ยวเธอรับเงินของวีคนี้เสร็จ เธอก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันไล่เธอออก
ไมโลพูด พลางถลึงตามองลูน่าอย่างมีอารมณ์
แกคงไม่ว่าฉันนะ ตั้งแต่ฉันรับลูน่ามาทำงาน มีแต่เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมีหนูมาบุกร้านมากมาย โดนลูกค้าร้องเรียน จนต้องมีสาธารณสุขมาตรวจสอบ เนื้อก็หายบ่อยๆ ทั้งที่ก่อนหน้าก็ไม่เคยมีของหาย ไหนจะไอความรู้สึกขนลุกตอนที่ไปหลังร้านอีกล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไมโลฉันเข้าใจ ฉันจัดการได้
ลูน่าทำงานไปก็ใจแป้ว แค่คิดว่ากำลังจะตกงาน ไหนจะค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ และต้องจ่ายค่าเทอมในอีกสองอาทิตย์ ทำให้เธอยิ่งคิดหนัก ช่วงพักเบรก เธอจึงมานั่งหลังร้านเพื่อปรับทุกข์กับทีโอ ซึ่งตามออกมาเป็นเพื่อน
ลูน่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันหางานใหม่ให้เอง ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรไหม
ลูน่ามองหน้าชายหนุ่มเพื่อนสนิทที่ติดสอยห้อยตามกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก
ขอบใจนะทีโอ ถ้าฉันไม่ไหวจริงๆ ฉันจะบอกเธอนะ เธอใจดีกับฉันเสมอเลย คอยช่วยเหลือตลอด
ก็เราโตมาด้วยกันมีกันแค่สองคนนี่ ไม่ให้ฉันช่วยเธอแล้วใครจะช่วย ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็นะ แต่ช่วงเนี้ย ฝันนั่นรู้สึกถี่ขึ้นมาเรื่อยๆ และมันเหมือนจริงมาก
เธอไม่ต้องกลัวนะลูน่า มันก็แค่ฝันร้ายน่ะ ใครๆก็ฝันได้ เธอแค่เหนื่อยเกินไป
อืมว่าแต่เธอเธอต้องซ่อมหลายตัวเลยไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย เรื่องมันเศร้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ทั้งคู่คุยเล่นกันต่ออีกสักครู่ ก่อนที่จะเข้าไปทำงานต่อ ลูน่าชะงักกึก ขนที่ต้นคอตรงท้ายทอยลุกเกลียว ความรู้สึกแบบนี้มันมาอีกละ เธอยืนนิ่งสักพัก จากนั้นเธอก็ปิดประตูเข้าไปในร้าน ในเงามืด เห็นรูปร่างรางๆ เหมือนมีคนยืนอยู่ เมื่อได้เวลาเลิกงาน เธอก็รีบตรงดิ่งไปที่รถไฟใต้ดินทันที เพื่อไปเรียนวรรณกรรมวิชาโปรดของเธอ ตลอดเส้นทาง เธอได้แต่นั่งอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนจะได้ไม่เสียเวลา โดยไม่ได้สังเกตเลยว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองไปที่เธอ เมื่อถึงมหาวิทยาลัย เธอก็รีบเข้าไปทักทายเพื่อน
คาร่า มาถึงนานแล้วเหรอ วันนี้ที่ร้านฉันโดนอีตาไมโลไล่ออกแล้วล่ะ
ฮะงั้นเธอก็ลำบากแย่สิ ทำไงล่ะ
อืม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันค่อยหางานใหม่
แล้วทีโอรู้เรื่องยัง
รู้แล้ว ตอนที่ฉันโดนไล่ออกก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เขาว่าไงบ้างล่ะ
คาร่าถามใคร่รู้
ก็ไม่ว่าไงหรอก เสนอความช่วยเหลือตามเคย
เพราะเขาเป็นห่วงเธอไงล่ะแม่คนเก่ง
อืม
เธอน่าจะรู้ตัวนะว่าเพราะอะไร
คาร่าคิดในใจสีหน้าเรียบเฉย จนเมื่อหมดเวลาเรียนถึงเวลากลับบ้าน
เธอแน่ใจนะว่าไม่ให้ฉันไปส่งน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าจะเดินบริหารขาซะหน่อย เมื่อกี้นั่งเมื่อยมาก
จ้า บ๊ายบายนะ พรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบายจ้า
ลูน่ารีบสาวเท้าเดิน เพราะวันนี้เลิกดึกกว่าทุกวัน อาการนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว ขนแขนตั้งชัน เธอหยุดเดิน เพราะความรู้สึกเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังเธอ
เป็นไงเป็นกันวะ ช่วยด้วย
เธอร้องตะโกนเสียงหลงในใจ พริบตาเดียว เหมือนมีลมวูบหนึ่งผ่านหน้าเธอไป
หนีไป หนีไป ไม่ต้องห่วงฉัน
เสียงผู้หญิงแว่วๆในความมืดดังขึ้น ลูน่ารู้สึกคุ้นเคยเสียงนั้น
มันอยู่ไหน
เสียงอันโกรธเกรี้ยว คุกคาม ดังตามมา
คุณครับ คุณ
เสียงแว่วๆ ลูน่าลืมตา
เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ ฉัน ทำไมเป็นอะไรไปนะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณอาจจะเหนื่อยและวูบไป เดี๋ยวผมไปส่ง คุณอยู่ที่ไหนครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเดินไหว ขอบคุณมากนะคะ
เธอพูดพลางพยายามจะลุกขึ้นเดิน
ผมไม่สามารถปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวในสภาพนี้ได้ มันอันตรายเกินไป นั้นผมจะเดินเป็นเพื่อน เผื่อคุณล้มอีก
เธอมองหน้าชายหนุ่ม ชั่งใจก่อนพิจารณา
มีเพื่อนเดินก็ท่าจะดี ดูท่าเขาก็ไม่น่าเลวร้ายอะไร ยังไงเขาก็คงไม่กล้าทำอะไรโจ่งแจ้งหรอกนะ งั้นก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เมื่อถึงสถานีรถไฟใต้ดิน
คุณไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่ล่ะครับ
ว่าแต่คุณอยู่แถวไหนล่ะคะ
ผมอยู่แถวนี้แหละ กลับบ้านให้ปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
พูดจบเขาก็หันหลังจากไปทันที ลูน่าเพิ่งนึกขึ้นได้ยังไม่ได้ถามชื่อไว้เลย แต่เมื่อมองมาอีกที เขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
จะได้เจอกันอีกไหมนะ
ภาพตัดไปที่มีเงาดำๆรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ โดยแอบมองไปที่ลูน่า จนรถไฟแล่นออกไปนอกสายตา คืนนี้เอาอีกแล้ว เสียงนั่นกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนมีหลายเสียงเพิ่มขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินเสียงแบบนี้
มันอยู่ไหน เอาหัวใจมันออกมา
อย่านะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ
เสียงแว่วสุดท้ายที่เธอได้ยินก่อนที่จะสะดุ้งสุดตัว
เอ๊ะแปลกจังเลย ฝันเที่ยวเนี้ย เหมือนจะมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น หรือเป็นเพราะช่วงเนี้ย มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามานะ เราเลยเอามาฝันต่อจึงแต่นิยายเนี่ย
เธอพูดพลางแอบขำในใจ ปรากฏเงามืดจากต้นไม้ข้างอพาร์ตเมนต์รางๆ รุ่งขึ้นลูน่าไปมหาวิทยาลัยแต่เช้า เพื่อเจอกับคาร่าและทีโอที่นัดไว้
ฉันขอแวะดูบอร์ดติดป้ายประกาศหน่อยนะ เผื่อมีอะไรที่ทำเงินได้
ทั้งหมดยืนดูบอร์ด ลูน่ามองเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง มีข้อความว่า ต้องการนักเขียนวรรณคดีนิยาย เรื่องแวมไพร์และตำนาน ค่าจ้าง สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อบทความ ติดต่ออีเมล Moonlit Press
โอ้โห ไม่เบาเลยนะเนี่ย ค่าจ้างงามมาก งานนี้เหมาะกับฉันจริงๆ
ว่าแล้วเธอก็คว้ากระดาษที่แปะไว้มาเก็บ พร้อมทั้งหัวเราะเบาๆในความชั่วร้ายของตัวเอง
คนอื่นอย่าได้เห็นเลย
คาร่าและทีโอมองหน้ากันแบบงงๆ ที่โต๊ะใต้ต้นไม้ในมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวฉันมานะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน จะรีบมาส่งใบสมัคร เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งไป
คาร่าและทีโอมองหน้ากันอย่างงงๆอีกครั้ง ก่อนที่คาร่าจะหยิบใบปลิวขึ้นมาอ่าน ห้ามพลาดปาร์ตี้สุดเด็ด ใครพลาดเสียดายไปถึงชาติหน้า สาวสวยเข้าฟรี คาร่าพูดยิ้มยิ้ม
สงสัย ลูน่าจะเข้าไปหาเพื่อนเพื่อต่อยอดแน่ๆ
ทีโอนิ่ง สีหน้าเรียบเฉย เมื่อมาถึงอพาร์ตเมนต์ ลูน่ารีบเปิดเมลดู เธอสมัครไว้เมื่อครั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัย ซึ่งการตอบกลับก็มารอเธออยู่แล้ว
ว้าว ฉันรอดตายแล้ว มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตฉันบ้างละ คำอธิษฐานคงเกิดผล ต้องการด่วน ถ้าฉันสามารถเขียนบทที่หนึ่งได้เสร็จเร็วๆ จะได้ค่าแรงเพิ่มเป็นสองเท่า โอ้ พระเจ้าช่วย สวรรค์ทรงโปรดชัดๆ
เช้าวันต่อมา ลูน่าตรงดิ่งไปที่ห้องสมุดเพื่อเข้าไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม และได้ยืมหนังสือกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอด้วย เปิดฉากที่ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ ไมโล ลากถังขยะไปมาที่หลังร้าน พร้อมบ่น
ทำเองคนเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ติดประกาศรับสมัครงานไว้ ก็ไม่เห็นมีใครมาสมัครสักคน แปลกจริงๆเลย
ลูน่าวางตำราที่ยืมจากมหาวิทยาลัยไว้ แต่หนังสืออีกเล่มที่รวมอยู่ในกองได้เปล่งประกายสีแดงออกมา ด้านไมโลยังไม่เสร็จจากกิจการงานที่ร้าน
แต่ก็ยังดี ที่ได้ไล่ยายแม่มดนั่นออกไปได้ ชอบมีอะไรพิลึกพิลึกตลอด พูดแล้วก็ขนลุกอะ
ทันใดนั้น มีเงามืดปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา เสียงครืดครืดทำให้เขาหันมอง
อะอะไรนะ
พร้อมกับเสียงกรีดร้องของยามค่ำคืน ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างอพาร์ตเมนต์ เงามืดที่ยืนอยู่ มองดูเครื่องรางรูปหัวใจในมือ ที่ส่องสว่างสีแดงวาบเช่นกัน โปรดติดตามตอนต่อไป